คลิปนี้เป็นการ ซ่อมเครื่อง ROBIN NB สี่หนึ่งหนึ่ง ซึ่ง ตอนนี้ มันก็มีการ ก๊อปปี้กันไปหลายยี่ห้อหลายรุ่นครับ ซึ่งอะไหล่ภายในมันก็เป็นของ ROBIN NB สี่หนึ่งหนึ่ง ใส่กันได้หมดครับ แต่รุ่นนี้ เป็นของ เนี่ยครับเป็นของยี่ห้อ ของมิตซูซึ่งมันมันก็มีตอนนี้ตอนในท้องตลาดก็มีหลายยี่ห้อแต่ลักษณะเดียวกันนี้มัน ลูกสูบมันก็ใช้กันได้เราเทียบดูก่อน ลูกสูบเป็นของ โรบิ้น NB สี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้ดูสภาพของเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ก็เพิ่งซ่อมมาไม่ไม่นานเท่าไหร่ แต่ดูให้ชัดๆว่าอันนี้ ลูกสูบแหวนเสียแล้วครับนะลูกสูบก็เสียลูกสูบแหวนในเราเปลี่ยนทั้งชุด ตอนแรกเราก็มาเทียบดูก่อน ดูขนาด ดูขนาดเท่ากัน แล้วก็ดูสลัก เอาสลักเทียบกัน นี้นี้ถือว่าได้ นี่ถือว่าได้กัน นี่อันนี้เป็นของโรบิน NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่ลูกสูบแหวนนี้ของโรบิน เนี่ยถ้าเราเทียบสลักเท่ากันความสูงต่ำ บนล่างเท่ากัน ก็โอเค ดูร่องแหวนนะร่องแหวนก็ตรงกัน เมื่อเมื่อเราได้มาแล้ว เราก็มาเทียบ เอาแหวนวัดดู แหวนได้พอดี ลองดูทั้งสองตัวเพื่อความแน่นอน อย่างนี้ถือว่าโอเคผ่าน เมื่อมัน แน่นอนแล้วเราก็ออกมาประกอบแหวนเข้าไป ดูร่องแหวน หนึ่งตัว สองตัวนี้ปักใส่ ขยับนิดเดียว นี่ได้แล้ว เราก็ล้างซะหน่อย ล้างล้างดีแล้ว ก่อนจะประกอบเราต้องใส่น้ำมันเอาน้ำมันสองพีนี่แหละใส่เข้าไปหรือน้ำมันเครื่องก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน น้ำมันชโลม แล้วก็ใส่เข้าไป ดู ดูด้านไอ้ร่องแหวน หันหันตัวร่องแหวนออกมาทาง ตรงข้ามกับท่อไอเสีย นี่จับยัดเข้าไปแล้ว ตัวนี้เราเราก็ใส่น้ำมันด้วย แต่นี้กิฟนี้ ตัวนี้กิฟนี้ต้องใส่ก่อนเลยนะหนึ่งด้าน กิฟนี้อย่าลืม ถ้าลืมแล้วเสียแน่นอน ห้ามลืมเด็ดขาดเรื่องกิฟ ใส่ใส่ต้องให้มันเข้าร่อง ให้มันตรงร่อง นี่ประเก็นประเก็นตัวนี้มีแล้ว นี่เราก็ใส่ ใส่สลักเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอาปิ้นนี่ใส่ อ่าหลังจากใส่ปิ้นนี้ต้องดูดีๆนะห้ามพลาด ถ้าปิ้นนี้ไม่เข้าดีนี่เดี๋ยวหลุดจะซวยเลย ใส่ให้เรียบร้อยใส่ปุ๊บก็ดันเข้าไป ประเก็นนี้มีแล้ว อ่านี้ ตอนนี้ทดสอบไฟ พอเห็นพอเห็น ฮะ อาการของเครื่องนี้ ยังมีความผิดปกติอยู่อีก คือ น้ำมันกินมาก เสียงและน้ำมันกินมากขนาดเราอัด อัด ไอตัวตั้งลูกเร่งให้จนเกือบจะสุด มันก็ยังจะดับอยู่อัดน็อตตั้งคันเร่งจนสุดนี้เครื่องต้องเร่งมากเลย แต่นี้เราต้องมาปรับน้ำมันให้มันกินน้อยลงอีก การปรับน้ำมันให้กินน้อยก็ถอดเข็มลูกเร่งออกมาแล้วก็ ย้ายเลื่อน ตัวปิ้นล็อกเข็ม ปิ้นล็อกเข็มลูกเร่ง เนี่ยถอด ถอดลูกเร่งออกมา เนี่ยดูเข็มมันจะมีปิ้นล็อก ข้างบน ข้างบนนี่หนึ่งสองสามสี่ห้ามันจะมีห้าระดับ แต่เครื่องนี้มันมันอยู่อันที่สองแล้วเราก็ย้ายไว้อันที่หนึ่งล็อกล็อกหนึ่ง ตอนนี้เข็มน้ำมันอยู่ล็อกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวหลังจากเราปรับระดับน้ำมันเข็มลูกเร่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราลองติดเครื่องดูนะ เดี๋ยวเราใบมีดนะเดี๋ยว จะจะเห็นว่าเครื่องจะเร่งขึ้นมา แต่ตอนนี้เครื่องก็จะเร่งขึ้นมาอีกหน่อย ถือว่าการเผาไหม้ก็สมบูรณ์ขึ้น